คะนิ่งหา หลงนำพาเป็นว่าผม
พี่น้อง สาวพอนข้ามมาฝั่งไทยแล้ว เฮ็ดจั่งใดลูกบ้านสินอนหลับบัดเนี้ย ได้หลับได้นอนบ่น้อมื้อนี้ เพิ่นงอนบ่าวแม็ก เออ ไอ้มื้ออื่นเพิ่นสิพ้อกันแล้ว ก็งอนธรรมดาล่ะ มื้ออื่นพ้อกันแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จัดหนักจัดเต็ม งอนเท่ากับรักมาก เออ งอนกันเนาะ มื้ออื่นก็พ้อกันแล้ว ก็ต้องจัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มบนเวทีนะ อย่าคิดมากนะ อย่าคิดไปไกลนะลูกบ้าน โอ้โอไม่งอนนะคะซอ หายงอนนะซอ ไปดูวินาทีที่ซองอนดีกว่า ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ ลูกบ้านและซินอนบ่หลับ โอ๊ย
ตัวเรานั้นอำมาตย์
เอาน้องตีวันนี้วันเกิดเหรอคะ Happy Birthday นะคะ ขอให้น้องตีมีความสุข
ทำไมมันไม่ได้วะ
มันไม่ได้
สุขภาพแข็งแรง
มันไม่มีความชุ่มชื่นไง
รวยๆ สวยๆ
เวลารีบมาปวดเขาจะก็ดี
เป็นที่รักของทุกคนนะคะ
กดไปทางไหนผมมึงเนี่ย ช่วงผมเธอไปทางไหนได้บ้าง ซ้ายขวาหน้าหลัง
บอกคือเจ้าสาวเจ้าหยังดอก บ่คิดฮอดบ่ต้องบ่ต้องมาเว้าเลย
นี่แม่มือนี้เป็นยังไง เดี๋ยว
มีกอล์ฟไปในตุ้มมือเนี่ย
พี่จวง พี่จวงแม่เป็นยัง
เป็นพยากรณ์เนี่ย
พวกนั้นคือบ่เห็นบอกอ่ะ
พี่ตองเขามาทักมา
อ่ะพี่ก๊อฟขึ้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาเอาของในกระเป๋าก็ได้
โอ้ยมีตรงนี้อีกเห็นเนาะ วันไปปีฟ้า
เพราะมันแบบร้อนอ่ะมันแบบไอ้นี่ร้อนอ่ะอันนี้ค่อยให้มันหายร้อนเดี๋ยวเราเดินกลับมาแล้วเราเดิน
แห้งด้วย
อืม
เงียบเบิดมื้อ
เป็นเมตตา เป็นสาวจนเฒ่า บ่มี
โทรหาสองวิ
เป็น
วาง
ไปไปโจ
เขียนให้ผู้บ่าวอยู่ กำลังเคลียร์อยู่ สิมาฮอดแต่มาคิดฮอดฉันอิหยังค่ะ เบิดมื้อ สาวพรมาอีหลี เอาตู้เย็นออกว่าหยัง
มันออกมาอยู่แล้วก็มาลองของ
แต่เรามาตั้งอัน อันนี้
ตื่น
พี่แอนไง
ตื่น
ตู้เย็นเรียนได้
บ่ถามเฮาเดะ จักเมื่อยบ่เมื่อยจักอิหยังปกติมื้อนี้ตื่นเร็วแต่มื้อนี้ก็ตื่นช้า เลาบ่สนใจฉันเลาลืมฉันมื้อนี้ บ่ได้
พี่โอโย เสียง วน ใจ
เมื่อเพลงสองแล้ว
งานแล้ว ข้อยสิบล็อกเฟซเลาเลย เดี๋ยว บ่อยาก โทรมาแม่นบ่ หรือเอาแบบใด ไปทำงานแล้วแค่นี้แหละ ไม่ว่างเลย
ฮะ
ไปทำงานแล้วแค่นี้แหละ ไม่ว่างเลย
เยี่ยมทั้งวันอะไร
บ่ข่อยบ่ได้ถามเจ้าเด้ข่อยบอกว่าข่อยไปร้องเพลงก่อน
เราโทรธรรมดาดีกว่าพี่ไม่ได้ยิน